สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พื้นที่ในสวนก็ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมภาคตะวันออก ที่พัดผ่านทางด้าน ทาง ตอนเหนือประเทศไทย แล้วก็ ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดผ่านมาทางทะเลจีนก็ เข้ามาในฝั่งอันดามันทำให้ฝน ตกบ้าง เป็นครั้งคราวท้องฟ้าก็ ค่อนข้างที่จะ ครึ้ม ผมมักใช้เวลา ใน สวน วันหนึ่งสักประมาณ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ใน เกือบทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์ การที่เรา มาเข้าสวนป่าเนี่ยบางทีก็มาทำงานเล็กๆน้อยๆปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้าง บางทีก็เดินสัพเพระ ผมเชื่อใน หลักการของไอ้ ชินชู โยกุหรือการอาบป่า Forest Bathing หรือ Forest Therapy หลักการมันก็คือ การที่เรา มาเดินในผืนในป่า สัมผัสธรรมชาติ ทำให้เรารู้สึก ปลดปล่อย ผ่อนคลาย วันไหนทำงานก็ยกเว้นไปก็ถือว่ามันมีภารกิจ แต่วันไหนที่เรา ไม่มีภารกิจหรือว่าต้องการที่จะมาปลดปล่อย จาก งานในแต่ละวันแล้วก็มาเดิน เล่น ให้เท้าสัมผัสดิน ปล่อยกายปล่อยใจ เปิด ทั้งทางด้านตา หู จมูกลิ้นกายใจให้สัมผัสกับธรรมชาติฟังเสียงนกร้องลมพัด บางวันก็ดูสายฝนแสงแดด มันทำให้เรารู้สึกปลดปล่อย นี่เป็นหลักการที่ เขายอมรับกัน ใน นามที่เรียกกันว่า Forest Bathing หรือว่าการอาบป่า หลายๆคนที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมหรือว่าทำงานในออฟฟิศนานๆแล้วว่าอาจจะเกิด อาการเหนื่อยล้า ทางคุณหมอในประเทศญี่ปุ่นเขาก็มีการแนะนำบอกว่าให้มาเดินอาบป่ากัน เราปลดปล่อยวันหนึ่งสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง มันจะช่วยทำให้ เลือดลม ไหลดีขึ้น ทำให้เราปลดปล่อย จากภาวะ ของความกังวล ความกดดัน ความเครียด ความล้านะจากการทำงาน เพราะฉะนั้นในวิชาการพวกนี้หลักการพวกนี้ก็มีการแนะนำ ในเมืองไทยก็มีคนเริ่มรู้จักกันมากขึ้น การที่เราเราเข้ามาในป่าเนี่ย ทำให้เรา รู้สึกว่า เราปลดปล่อย หลายสิ่งหลายอย่าง วันทำงานเราก็ปลดปล่อยพลัง ลด พลังในร่างกายของเราออกไปแต่ในวันภาวะปกติเรามาเดินเนี่ย เราปล่อยใจปล่อยกายเราฟังเสียงนกร้องฟังเสียงใบไม้ไหวลมพัด หรือดูแสงแดด ฟังเสียงน้ำไหล ถอดรองเท้าเดินบนดิน ในที่ที่ปลอดภัย เอามือสัมผัสโอบกอดต้นไม้ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ นั่นคือ มันจะทำให้ร่างกายของเราจิตใจของเรา ปรับสภาพแล้วก็ผ่อนคลาย เลือดลมไหลดีขึ้นการนอนหลับก็ดีขึ้น ซึ่งในเชิงวิชาการเขาก็ยอมรับกัน เป็นที่เรียบร้อยว่า เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ มีได้จริง แล้วก็สามารถที่จะช่วยได้ สิ่งหนึ่งที่ เป็นประโยชน์ในการ ที่จะเดินเข้ามาในป่า สิ่งที่เราได้รับ มันมีสารตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าสารไฟซอนไทด์ ไฟซอนไทด์เนี่ยเป็นสารที่ขับออกมาต้นไม้แต่ละชนิดเพื่อมา คล้ายๆกับเป็นตัวป้องกันพวกแมลงพวกศัตรูของเขา สารพวกนี้มันจะเป็นสารระเหยแล้ว มันจะมีผล ต่อมนุษย์พอเราสูดดมเข้าไปมันจะไปกระตุ้น เอ็น เค Cell ก็ว่างั้น ไปกระตุ้น เอ็น เค Cell ทำให้ เลือดลมไหลเราดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญในพวกนี้มันจะทำให้เรา ไม่เครียด เอ็น เค Cell นี่จะ มันเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระทำให้มันทำงานดีขึ้นเป็นงานต้านมะเร็ง นั่นเอง นั่นคือความเราลดความเครียดมัน สารพวกนี้ไปกระตุ้น เพราะฉะนั้นผมจะเชื่อในหลักการพวกนี้ ผมจึงสร้างสวนป่า แล้วผมก็มาเดินในตอนเย็นๆ แล้วก็ บางวันก็ถ้ามีภารกิจก็ไม่ได้เร่งรัดมากก็ จะจะเดินเล่น ดูต้นไม้ฟังเสียงนก เอาเท้าไปแช่น้ำ มันทำให้เรารู้สึกว่า เราผ่อนคลาย เราหลับสบาย กลางคืนก็ เป็นไปตามนาฬิกา ชีวิต ประมาณสัก สามทุ่มสี่ทุ่มเราก็หลับแล้ว เชื่อกันว่าการที่เราหลับในช่วงของประมาณสามถึงสี่ สี่ทุ่มจนถึงตีสองเนี่ย โกรทฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่จะออกมามันจะทำให้ เพิ่ม ความหนุ่ม ในชีวิต ความมีชีวิตชีวา เพราะฉะนั้นผมเชื่อในหลักการพวกนี้ แล้วก็สิ่งที่ผมทำก็ผมไม่ค่อยมีปัญหาในการนอนหลับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้ามีเวลา ก็ลองดู ลองเข้าไปในสวนสาธารณะ เราเข้ามา สวนสาธารณะบ้านเราที่กว้างๆเราก็ปลีกวิเวก หาดู ที่ที่ไม่จอแจมาก อย่างในสวนผมเนี่ยมันก็ มีสัตว์มีตะกี้มีที่วิ่งไปเนี่ยเห็นเป็นกระรอก มันก็คล้ายๆกับเรา ได้รู้ตัวเองลดอัตราตัวเองเราเป็นสิ่งเล็กๆใน ในในสวนป่า เพราะฉะนั้น เราจะ รู้สึกเป็น ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ มันไม่เหมือนเราอยู่ในร้านเราอยู่ในสังคมธุรกิจ เราต้องสั่ง ตรงนั้นตรงนี้ลูกค้าต้องเป็นต้องการแบบนู้นแบบนี้ เราเราต้องอยู่ในภาวะของความ กดดันเพื่อจะให้งานสำเร็จผล แต่พอเรามาอยู่แบบนี้ พอเราเรามาอยู่ในสภาวะแบบนี้ เราก็ ปลดปล่อย เพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลาส่วนมาก วันหนึ่งก็ชั่วโมงสองชั่วโมง ก็มาเดินดู ต้นไม้ มาสัมผัสมาฟังเสียงนกร้อง ต้นไม้แต่ละชนิดพอเราเดินผ่านเนี่ยกลิ่นมันก็จะแปลกไม่เหมือนกัน ดอกไม้เราก็จะเห็น ความมีสีสันที่แตกต่าง เพราะงั้นเพื่อนๆก็ลองดูลองหาเวลาที่จะสัมผัส กับชีวิตแบบนี้ มันอาจจะได้ผลมากน้อยมันแล้วแต่ความรู้สึกนึกคิดของเราด้วย เพราะงั้นการที่จะเราไปศึกษาแล้วเรายอมรับ พอเรายอมรับแล้วปุ๊บนี่ เราก็ลองปฏิบัติดูเราอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าลอง ลองเข้าไปอยู่ไปดู เหมือนกับที่เขาบอกกับภาษาของยุคหนึ่งของยุค sixty Turn on Tune in and drop out ก็คือ เปิดประตูเข้าไปสู่สิ่งที่เราแปลกแปลกแปลกใหม่ๆในชีวิต ลองไปสัมผัสมันว่ามันเป็นอย่างไรศึกษา หลังจากนั้นเราก็ปล่อยวาง ชีวิตมันไม่มีอะไรมาก เป็นเพียง การผ่านสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเรามาเจอเป็นประสบการณ์เพราะงั้น เพื่อนๆก็ลองดู วันนี้ก็มาคุยให้ฟังเรื่องของการ ทำ forest therapy หรือว่า forest bathing หรือการอาบป่า ซึ่งเราเข้ามาแล้วก็ ปลดปล่อย มามีความสุขกับธรรมชาติ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงนก ร้อง นี่คือความสุขที่แบบไม่มี limit unlimit เราจะลืมเรื่องงานไป ในช่วงเวลากลางวัน ดังนั้นเพื่อนๆก็ลองดูลองใช้เวลา ในช่วงหนึ่งของสัปดาห์ลองไป หา สร้าง เวลาให้ตัวเอง เพื่อจะ เข้าไปหาธรรมชาติแบบนี้ ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ตามเราทำเป็นค่อนข้างกิจวัตรแล้วมันจะมีผลต่อเอ่อ ความ นาฬิกาชีวิตของเรา เมื่อก่อนผมค่อนข้างที่จะ กังวลเหมือนกันในการที่จะนอนหลับ ต้องตื่นมาดูตรงนั้นตรงนี้กิจกรรมที่เราชอบเราชอบดูบอลเราต้อง ตอนนี้นาฬิกาชีวิตมันจะปรับเปลี่ยนแล้วเราก็สามารถที่จะปรับโดยเราไม่ต้องกังวลกับมัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลอง ลองหาแนวทางของตัวเอง เพื่อนๆต้องการที่จะเรียนรู้ เกี่ยวกับ เอ่อ การอาบป่าก็ลองเข้าไปเสิร์ชใน เอ่อ อาจารย์กู Google ดู แล้วก็ลองหาแนวทางมา ว่าเพื่อนๆชอบ จริตของเพื่อนในแนวไหน แล้วก็ลอง มาปฏิบัติดู แล้วมันได้ผลจริงๆ มันมีผลสภาพจิตใจเราดี ร่างกายเราก็ดี เพราะฉะนั้นเราก็มีพลัง มี energy ในการทำงาน ฉะนั้นเพื่อนๆก็วันนี้ก็คุยกันเรื่อง Forest Bathing หรือว่าการอาบป่า ก็คงไม่มี อะไรมาก เพื่อนๆถ้าสนใจแนวคิดพวกนี้ก็ลองเข้าไปหา ลองเข้าไปดูใน ตำรา แล้วลองปฏิบัติกันดู เราสามารถที่จะ เอ่อกำหนด วิถี ชีวิตของเราได้ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม และก็อย่าลืมช่วยติดตามช่องสวนป่าสิรินันดา ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ